สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ช่องเกษตรวาไรตี้ทุกคนนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับได้ทำคลิปไปทดลองการใช้วัสดุปลูกนะครับที่แตกต่างกันไป 2 ชนิดนะครับ ชนิดแรกก็จะใช้กาบมะพร้าวสับแช่น้ำเหมือนปกตินะครับ แล้วก็แบบที่2นะครับก็จะเป็นใช้ดินปลูกนะครับ ดินผสม ปุ๋ย คอกอะไรต่างๆนะครับ ทั้งแกลบทั้งอะไรนะครับ เพื่อทดลองดูว่าแบบไหนมันสับปะรดสีจะเจริญงอกงามและสีสวยที่สุดนะครับ วันนี้นะครับผ่านไปแล้วประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ก็จะมาสรุปผลการทดลองให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เขาจะมีการสรุปผลให้ฟังนะครับ ว่าแบบไหนดีกว่ากันนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ใครที่รอผลอยู่นะครับว่าใช้วัสดุกาบมะพร้าวสับกับดินอะไรจะสวยงามกว่ากันนะครับ และอยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็จะ แยกฝั่งให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ทุกคนลองทายสิครับว่าฝั่งไหนใช้กาบมะพร้าวสับ ครับฝั่งไหนใช้ดินครับ ทุกท่านลองเดาดูนะครับว่าอันไหนสีเขียวฝั่งนี้ครับแล้วก็ฝั่งนี้จะออกสีสวยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตอนที่ทดลองเราใช้สับปะรดสีสายพันธุ์เดียวกันนะครับ จะปลูก ชนิดเดียวกันนะครับ โดยใช้วัสดุแตกต่างกัน2ฝั่งเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยครับ เดี๋ยวเฉลยให้ทุกท่านฟังเลยแล้วกันนะครับ ฝั่งทางขวามือผมนะครับ ด้านในสุดนี้นะครับ จะเป็นสับปะรดสีที่ปลูกโดยใช้วัสดุปลูกกาบมะพร้าวสับแช่น้ำครับทุกคนเห็นไหมครับ สังเกตว่าสีเขาจะมาเต็มเลยนะครับ สีเขาจะสวยกว่า ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ จะใช้วัสดุปลูกเป็นดินผสมนะครับ พวกแกลบพวกปุ๋ยคอกขี้วัวอะไรทั้งหลายนะครับ ทุกคนดู ถามว่างามไหมงามนะครับ ใบและลำต้นก็สวยงามเหมือนกัน แต่สีมันไม่ออกเยอะเหมือนกับใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ ก็เลยโดยทั้งที่เราก็วางไว้ในบริเวณข้างกันเลยนะครับ ทุกคนภายใต้สแลน 60% เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฝั่งทางที่ใช้กาบมะพร้าวสับแช่น้ำปลูกนั้นนะครับ จะ สวยงามกว่ามีสีสันที่สวยกว่านะครับ ทุกคน ฉะนั้นแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา สรุปให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าจะใช้วัสดุปลูกที่ดีนะครับ เหมาะกับสับปะรดสีนะครับ ให้ใช้กาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะครับ สีจะสวยแบบนั้นระบายน้ำได้ดีนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าสีมันจะเขียวครับทุกคน อันนี้คือดินจริงๆนะครับ ดินผสมพวกแกลบ นะครับ ทุกคน ครับก็ ส่วนบางท่านนะครับก็จะเป็นไม้แดดไม้แดดถ้าใช้ดินปลูกนะครับ เอาไปวางไว้กลางแจ้งอาจจะสวยได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นไม้แดดเนาะถ้าเป็นไม้ ตระกูลนีโอไม้ใน โรงเรือนนะครับ ไม้แบบรำไรพวกนี้ครับนีโอแนะนำให้ใช้กาบมะพร้าวสับแช่น้ำปลูกนะครับ จะสวยงามกว่าครับทุกคนทุกท่านดูครับ นี่นะครับทุกคน นี่ดูให้ดูความแตกต่างเลยครับ อันนี้สายพันธุ์เดียวกันนะครับ เป็นนีโอมาตินครับทุกคนดูฝั่งซ้ายนี้ใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ ฝั่งขวาจะเป็น